สวัสดีครับ หลังจากทำแปลงเตรียมแปลงเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ ก็ได้เวลามาปลูกพริกกันเลยครับปีนี้ก็ปลูกเยอะหน่อยครับ เอาบรรยากาศมาให้ชมครับ เอามาให้ชมกันครับว่าปลูกเยอะแค่ไหนครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ว่าพริกจะงามแค่ไหน